สำหรับวีดีโอในตอนนี้จะมาดูวิธีใช้เครื่องมือเติมสีที่มีชื่อว่า Bucket fill tool ที่มีอยู่ในโปรแกรม GIMP กัน เครื่องมือนี้ใช้สำหรับการเติมสีหรือลวดลายเข้าไปกับส่วนของเส้น selection หรือกับพื้นที่ที่มีสีคล้ายกับตำแหน่งที่คลิกเลือกไว้ ดังนั้นจึงเป็นวิธีที่รวดเร็วและสะดวกสบายเป็นอย่างมากในการเปลี่ยนสีโดยเฉพาะกับภาพที่มีส่วนของภาพกราฟิกที่เป็นพื้นที่สีทึบเช่นจากไฟล์แบบฝึกหัดของเราที่นี่ สมมุติว่าผมต้องการแทนที่สีเขียวที่นี่ด้วยสีน้ำเงิน ตอนนี้ผมจะเรียกใช้เครื่องมือ Bucket fill tool และสังเกตที่ตัวเลือกที่คุณสามารถกำหนดเพื่อเลือกได้ทั้ง Blend Mode และ Opacity รวมทั้งสามารถใช้สีพื้นหน้าสีพื้นหลัง หรือลวดลายก็ได้ผมจะเลือกสีพื้นหน้าและคลิกสีพื้นหน้าเพื่อสร้างสีฟ้าของผมขึ้นมาเอง โดยผมจะใช้ตัวควบคุม อาร์ จี บี และผมจะทำให้เป็น เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า สองร้อยห้าสิบห้า แล้วคลิกตกลง แล้วนำเมาส์ไปคลิกที่พื้นที่จอมาตรวัดและใบหน้า เพื่อแทนที่สีเขียว จากนั้นเพื่อสร้างสีน้ำเงินเข้มขึ้นเพื่อแทนที่สีที่ส่วนนี้ ผมจะเปลี่ยนสีพื้นหน้าเป็น เอช เอส วี และลดวิบแรนต์ลงเหลือ แปดสิบ แล้วคลิก และจากที่เห็นก็ยืนยันแล้วว่า เครื่องมือ Bucket fill tool ใช้งานได้ดีกับการเปลี่ยนสีทึบเหล่านี้ แต่จงรู้ไว้ว่าในภาพถ่ายที่มีช่วงสีต่อเนื่องกัน หรือลักษณะของโทนสีที่ไล่ระดับกันอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีเท่ากับส่วนที่เป็นสีทึบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเครื่องมือนี้ แต่ก็จะมีวิธีเปลี่ยนสีในภาพถ่ายที่ดีกว่ามากอีกหลายอย่าง ที่ผมจะแสดงให้ได้เห็นกันในวิดีโอถัดๆไป และนี่ก็คือการแทนที่สีด้วยเครื่องมือ Bucket fill tool